สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องถังหยินใจยี่เจีย การผจญภัยในต่างโลกของถังหยิน EP ที่ 108 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ ไม่กี่วันต่อมา ณ เมืองซีเป่ย
ทหารของข้าศึกยังเหลือจำนวนเยอะอยู่เลย ข้าจะทนรับมือกับศัตรูที่มีทหารกว่าแสนนายได้อย่างไร ท่านเจิ้งเซียงไม่ต้องกังวล กำแพงเมืองของเราทั้งหนาและสูง เช่นนี้แล้วจึงไม่มีอะไรให้ต้องกังวล แม้ว่าศัตรูจะมีทหารหลายแสนนายก็ตาม เจ้ามองทุกอย่างตื้นเขินเกินไปแล้ว ทัพศัตรูมีทหารกว่า500,000 นาย ส่วนเรามีเพียงแค่ 80,000 จะป้องกันง่ายได้เช่นนั้นได้อย่างไร แล้วเจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะเมื่อครั้งที่องค์ชายรองร่วมมือกับทัพหนิงก็ไม่สามารถบุกฝ่าไปได้ แล้วยังต้องถอยทัพกลับมาด้วยความพ่ายแพ้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทัพของศัตรูไม่ได้มีแต่ทหารที่ไร้ประโยชน์ที่จะสามารถเอาชนะได้ง่ายๆ มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะต้านทัพศัตรูกว่า500,000 นายได้ ข้าหวังว่าท่านจะวางแผนรับมือก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป วางแผนอะไรล่ะ ยอมแพ้เพื่อชาวเมืองซีเป่ยก่อนที่จะเกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง เราควรจะไปพบเขาเพื่อเจรจายอมแพ้ซะ ที่ต้องยอมแพ้ก็เพื่อทหารและชาวเมือง ทำเช่นนี้ท่านอาจจะได้ตำแหน่งสำคัญจากทั้งหยินก็ได้ ก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้น ตัดสินใจซะตอนนี้ก็น่าจะยังทัน ข้าหวังว่าท่านจะ เจ้าช่างกล้ายิ่งนัก สงครามอยู่ตรงหน้าแล้ว ยังจะให้ยอมแพ้ ยอมยกเมืองให้กับศัตรูงั้นหรือเขาเป็นคนขี้ขลาด กำลังแนะนำท่านในทางที่ผิด ทำเช่นนี้จะทำให้ทหารเสียขวัญกำลังใจ ไม่ควรจะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานอีก ที่จักรพรรดิจงเทียนมอบตำแหน่งสำคัญให้กับข้า นั่นเป็นเพราะจักรพรรดิเชื่อในตัวข้า เช่นนั้นข้าจะไม่มีวันทรยศจักรพรรดิแม้ว่าข้าจะต้องสู้จนตัวของข้าตายก็ตาม ใครก็ตามที่ชักนำให้ข้ายอมแพ้ต่อศัตรูแล้วก็มันผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษ หัวหน้าโง่เขลาเช่นนี้ก็มีแต่จะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตาย หากมีใครได้ยินเข้าแล้วก็มันอาจจะไม่ดีนะขอรับ แรงกดดันทางจิตวิญญาณดูเหมือนจะกระจายเป็นวงกว้าง การบุกโจมตีเมื่อคืนนี้เป็นผลให้ศัตรูเพิ่มการป้องกันอย่างแน่นหนา เย่เทียน ตรงนั้นมีทหารอยู่ เจ้าเห็นหรือไม่ ข้าสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณ แต่เบาบางมาก ท่านมองเห็นได้อย่างไร ข้าเห็นว่าเขาใส่เพียงแค่เกราะธรรมดาเท่านั้น พลังแห่งการมองเห็นช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักธนูดอกเดียว เจ้าจัดการมันได้หรือไม่ ขอรับ ขอเพียงเห็นโครงร่างของศัตรูก็สามารถจัดการได้ ตอนนี้พวกเราอยู่ห่างจากกำแพงมากนัก เวลาจะเพียงพอให้ท่านลอบเข้าไปได้หรือไม่ ไม่ต้องกังวล ด้วยระดับพลังของข้า ข้าสามารถเข้าไปได้ ก่อนที่พวกทหารจะตื่นตระหนก เช่นนั้นท่านแม่ทัพโปรดออกคำสั่ง ได้ ยิงได้ คลื่นพลังนี่มันอะไรกันนะ ศัตรูบุกฮะ ศัตรูบุกศัตรูบุกกำแพงเมืองแล้วอยู่ที่ใดอยู่ที่ใดกันข้าไม่เห็นอะไรเลยบ้าจริงมันยิงมาจากตรงไหนกันบ้าเอ้ยศัตรูบุกมาตอนกลางคืนเช่นนี้ทำให้พวกเราไม่มีเวลาพักเลยศัตรูไม่พักกันบ้างหรือไงแต่ว่าพวกเราอยากจะพักบ้าง ข้าได้ยินข่าวมาว่าศัตรูจะบุกจริงๆเราจึงได้จัดทหารป้องกันแน่นหนาไม่ว่าจะทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกแม้กระทั่งทิศเหนือเราก็ป้องกันแน่นหนาแต่ทหารของเราก็ตายไปหลายนายเจ้าเลิกพูดได้แล้วดีแค่ไหนที่ไม่มีผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณมาทางนี้ไม่เช่นนั้นพวกเราคงไม่รอดแล้วโชคดีอะไรกันอย่างไรศัตรูก็บุกมาแล้วแม้จะมาเพียงน้อยคนแต่เราก็ยังหาศัตรูไม่เจอเลยข้าได้ข่าวมาว่าศัตรูมีผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากหากบุกเข้ามาพร้อมกันแล้วก็ทหารธรรมดาอย่างพวกเราจะป้องกันได้อย่างไรเล่าเช่นนั้นจึงได้มีผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณมาเฝ้ายามไงล่ะศัตรูจะบ้าบินเกินไปแล้วแม้แต่ยามวิกาลเช่นนี้ก็ยังบุกเข้ามาอีก นายของเราให้คนมีความสามารถมาป้องกันกำแพงเมืองจึงทำให้สถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เลวร้ายมากนักนั่นเป็นพ่อนายของเราชาญฉลาดเราจึงยังไม่เสียเมืองไปฉลาดอะไรกันหากฉลาดจริงๆก็ควรจะเปิดประตูเมืองแล้วยอมแพ้ซะเพราะถึงยังไงในตอนนี้ทหารของเราก็อกสั่นขวัญผวากันหมดแล้วแถมทหารของเราก็มีจำนวนน้อยจะไปสู้กับศัตรูได้อย่างไรเจ้าพูดเช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าอยากตายหรือไงกันข้าก็พูดไปเฉยๆได้เวลาพักผ่อนของเราแล้วศึกสงครามกำลังรอเราอยู่
ในเมืองซีเป่ย อันนี้เท่าไหร่เจ้าคะ
30 เหรียญทองแดง
ลดได้หรือไม่เจ้าคะ
ลดไม่ได้หรอกแม่นาง
ก็ได้เจ้าค่ะ
ทหารมาทหารมาแล้วทุกคนทหารมาแล้วรีบเก็บของกันแล้วทิ้งไว้ตรงนี้แหละหนีไปก่อนอย่าทำลายข้าวของเซเจ้าหนุ่มเจ้าควรจะหยุดกินนะวิ่งหนีแล้วมิเช่นนั้นเจ้าจะถูกทหารจับไปนะเหิมหยุดนะมิเช่นนั้นตายวิ่งหนีกันเร็วเชียวนะเจ้าหนุ่มเจ้าเป็นใครกันข้าชื่อถังชูดีแล้วล่ะที่เจ้าไม่วิ่งหนีเหมือนพวกนั้นเลิกกินไอ้นี่ได้แล้วข้าจะให้เจ้าได้กินของที่ดีกว่านี้พวกเจ้าอย่าขยับนายท่านขอรับ เอาล่ะวันนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก็ได้เพียงแต่ต้องแลกกับ50 เหรียญเงินถ้าจ่ายข้าข้าก็จะปล่อยไปถ้าไม่จ่ายก็ต้องไปกับพวกข้านายท่านพวกเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกขอรับนี่คือทั้งหมดของพวกเรามีแล้วในเมื่อพวกเจ้าไม่มีเงินก็ไปทำหน้าที่บนกำแพงเมืองซะจะจ่ายหรือไม่จ่ายคิดเองในเมื่อพวกเจ้าไม่มีของให้พวกเราเช่นนั้นพวกเจ้าก็ไปเฝ้ากำแพงเมืองซะเถิด พี่ชายทหารคนนี้อยู่กองทัพใดกัน เขาเป็นหน่วยป้องกันเมืองน่ะ เป็นถึงทหารผู้ทรงเกียรติ เหตุใดถึงได้ทำตัวเช่นนี้ หัวหน้าเป็นอย่างไร ลูกน้องก็เป็นเช่นนั้น พวกเขาช่างเลวทรามจริงๆ ให้ทัพศัตรูบุกเข้ามาเร็วๆ ดีกว่าจะต้องทนอยู่แบบนี้ แต่หน่วยรักษาเมืองบอกว่า หากพวกเขายึดเมืองเราได้ พวกเขาจะฆ่าชาวเมืองทั้งหมด ไม่ว่าจะอย่างไร สุดท้ายพวกเราก็ต้องตายอยู่ดี ทัพศัตรูไม่ฆ่าชาวเมืองหรอก เพราะยังไงก็เป็นชาวเมืองในแคว้นเฟิง ข้าเคยเห็นทัพศัตรูมาหลายครั้งแล้ว พวกเขาไม่ได้อำมหิตเลย เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน เหิม พวกเจ้าพูดอะไรกัน คิดจะหนีงั้นหรือ ใครหนี ข้าจะฆ่ามันให้หมด เหรอ ไม่นะ อย่าไปพูดกับพวกมันให้เสียเวลา รีบไปที่ประตูทางทิศเหนือ แล้วเจ้าก็หุบปากซะ นายท่านใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนขอรับ หากยังพูดคุยซุบซิบนินทา พวกเจ้าทั้งหมดจะไม่รอดแน่ ท่านนายพลพาคนมาเพิ่มอีกแล้วขอรับ ดีมาก ทัพของเรายังขาดทหารอยู่มากนัก ได้คนมาเพิ่มเช่นนี้ ก็ยังดีกว่าไม่ได้คนมาเพิ่มเลย ตอนนี้พวกชาวเมืองมันเริ่มจะต่อต้านแล้วขอรับ พอพวกเราไป พวกมันก็รีบหนีทันที นายท่านโปรดอภัยที่เราจับมาได้แค่นี้ เอาละข้ารู้แล้ว เช่นนั้นก็รีบไปหาคนมาเพิ่ม ขอรับนายท่าน เช่นนั้นข้าจะรีบไปตอนนี้ ขอตัวก่อนขอรับ เจิ้งเซียงมีอุปกรณ์ป้องกันหรือ เช่นนี้นี่เองถึงยังป้องกันพวกเราได้ พวกเจ้าทั้งหมดรีบมาหยิบอาวุธไปซะ เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นใครกัน ข้าคือถังฉู่ขอรับ ถังฉู่หรือ เหตุใดข้าถึงรู้สึกคุ้นกับเจ้าล่ะ นายท่านคงจะเคยได้พบข้าแล้วที่ในเมืองขอรับ เจ้าหน่วยก้านดี เหมาะแก่การสู้รบ ข้าจะมอบตำแหน่งให้เจ้า เป็นหัวหน้าคนพวกนี้ก็แล้วกัน นายท่านพูดจริงหรือขอรับ ถ้าหากลูกน้องของเจ้าหายไปแล้วก็ข้าจะลงโทษเจ้า วันนี้ศัตรูน่าจะบุกอีกครั้ง พวกเจ้าไปขนอุปกรณ์ซะ ขอรับ เจ้ารีบไปจัดการ หากเจ้าทำได้ดี เจ้าจะได้รับรางวัลแน่ ขอบคุณนายท่านขอรับ น่าเสียดายที่เจ้าไม่มีพลังจิตวิญญาณ
ณ คฤหาสน์เจ้าเมือง
ออกไปซะ นายท่าน ข้าขอกำลังเสริมจากยานเฉิงแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีการตอบกลับมา มันทำให้ข้าโมโหยิ่งนัก เจ้าอย่ามากวนใจข้าอีก ถ้าหากว่าเจ้ากลัวตาย ก็ไสหัวไปจากเมืองนี้ซะ เลิกมาพูดกับข้าสักที หลังจากที่ต้านศัตรูได้ ข้าจะตัดหัวเจ้าแน่นอน หากยังเป็นเช่นนี้ แม้แต่ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คงไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว นายท่าน ฮ่า เขาถูกปลดแล้ว ยังจะไปเรียกเขาอีก ไม่เห็นหรือว่าเขาไม่มีทหารข้างกาย เจ้าอย่าได้เหิมเกิม มีอะไรงั้นหรือ นายท่าน ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับท่านได้หรือไม่ หัวหน้าของเจ้าอยากจะคุยกับข้าหรือ ข้ายังไม่ว่าง แต่ถังหยินว่าง
ทางทิศเหนือของซีเป่ย
ป้องกันเมืองให้ดี มิเช่นนั้นพวกเจ้าจะต้องตายกันหมด หากศัตรูบุกมาได้ ต้องตายหมดแน่ รีบๆขึ้นไป มิเช่นนั้นข้าจะจัดการพวกเจ้าซะ